ลิ้นลูกนะคะเป็นฝ้าขาวแบบไหนอันตรายคะแม่
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เวลาที่เด็กกินนมไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือว่านมผงอะค่ะก็จะมีความที่แบบลิ้นขาวได้แต่นมแม่เนี่ยจะมีความที่ลิ้นขาวน้อยกว่านมผงนมผงเนี่ยจะมีความที่แบบเกาะติดลิ้นแล้วก็มีความที่แบบลิ้นขาวได้เยอะมากกว่านมแม่นะคะทีนี้เราต้องรู้ว่าแล้วลิ้นขาวแบบไหนปกติและลิ้นขาวแบบไหนลูกเป็นเชื้อราถ้าลิ้นขาวปกติก็คือว่าลูกของคุณแม่นะคะจะลิ้นขาวกลางลิ้นโดยทั่วไปมันจะขาวกลางลิ้นและจะขาวแค่ที่ตรงกลางลิ้นเท่านั้น ตรงอื่นไม่มีอะไรนะคะเหงือกกระพุ้งแก้มทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรนะคะอันนี้คือแบบเจอได้เป็นเรื่องปกติเมื่อลูกเราอะโตขึ้นประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะเนาะก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองโอเคไหมคะในส่วนของตรงนี้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกลิ้นขาวแบบนี้ถือว่าผิดปกตินั่นก็คือขาวทั้งลิ้นแล้วมีความที่แบบขาวติดแน่นแล้วมีเป็นความที่แบบแผ่นๆกลางๆเช็ดไม่ออกและไม่ใช่แค่ลิ้นนะคะกระพุ้งแก้มไปหมดเหงือกไปหมดคือไปทั้งช่องปากแบบนี้เชื้อราค่ะถ้าในกรณีแบบนี้คุณแม่จะต้องพาลูกไปหาหมอคุณหมอจะมีการพิจารณาตรวจเพิ่มเติมอาจจะแบบเขี่ยเอาเอโทขาวไปย้อมแล้วก็ให้ยานะคะเป็นนิสแตตินนะคะเป็นยาฆ่าเชื้อราให้กับลูกของคุณแม่กินแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะต้องบอกเลยทารกแรกเกิดนะคะจะต้องทำความสะอาดช่องปากไปยันลูกของคุณแม่แบบเริ่มฟันมานะคะในส่วนของตรงนี้คุณแม่จะต้องทำความสะอาดถ้ายังไม่มีฟันเอาผ้าก๊อซหรือว่าผ้าสะอาดนะคะชุบกับน้ำต้มสุกนะคะเช็ดที่ปากลิ้นเหงือกกระพุ้งแก้มทั้งหมดของลูกเลยนะคะเช้าเย็นหรือสามารถเช็ดได้บ่อยครั้งนะคะน้องก็จะช่วยทำให้อาการลิ้นขาวเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ